สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 43 Motobike นะครับผมวันนี้จะมารีวิวอะไรที่ไม่ใช่หมวกกันบ้างนะครับก็จะเป็นอะไรไม่ได้นอกจาก Bluetooth นั่นเองนี่คือ Bluetooth Vimoto นะครับผมเป็น Vimoto V6 และ V8 ที่มีจำหน่ายที่ร้าน 43 Motobike นะครับตัวนี้จะเป็นของแท้ฮะสังเกตง่ายๆคือ Vimoto Thailand นะครับตัวนี้ก็จะ ประกัน 2 ปีเต็มนะในเรื่องของการประกันนี่ดีมากๆเลยของ Vimoto Thailand เนี่ยนะครับ เพื่อนๆถามว่า Bluetooth เนี่ย จำเป็นไหม ผมบอกเลยว่าจำเป็นมากนะครับในเรื่องของ ซาส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็นพี่น้องGrab Get พวกที่ ไลน์ส่งอาหารต่างๆนะครับพี่น้องที่ส่งอาหารต่างๆก็จะมาซื้อกับทางผมเนี่ยเยอะมาก เพราะอะไรในเรื่องของการประหยัดเวลาในการรับสายโทรศัพท์ก็แค่กดกึ๊กก็รับสายได้แล้วสบายๆเลยครับผมแล้วก็ในเรื่องของการออกทริป Bluetooth นี่สำคัญนะฮะเป็นในเรื่องของการบอกทางกับลูกทริป จะใช้ในเขาเรียกว่า leader เป็นคนใช้นะครับ leader คือคนนำอาจเป็นใช้ใน leader แล้วก็เป็น marshal marshal ก็คือคนดูแลขบวนแล้วก็มี tail gunner ก็คือผู้ปิดท้ายก็จะเป็นดูแลขบวนได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับผมโอเควันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องของ Vimoto V6 และ V8 นะครับสองรุ่นนี้เพื่อนๆถามกันมาเยอะว่าต่างกันยังไงครับ ตัวนี้ก็คือต่างกันที่แบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ นอกนั้นเหมือนกันหมดทุกอย่างแบตเตอรี่ของ V6 เนี่ยจะเป็น600มิลลิแอมตรงนี้นะครับ600มิลลิแอมนะ ชี้ให้ดูนี่นะครับ600มิลลิแอมนะฮะส่วน V8 จะนานขึ้นจะเป็น850มิลลิแอมตัวนี้จะใช้งานถ้า V8 จะใช้งานได้ 10-13 ชั่วโมงนะครับส่วน V6 จะใช้งานได้ 8-10 ชั่วโมงครับผมโอเค ถามอีกเรื่องนึงตรงที่ว่าสามารถต่อกันได้ไหม V6 V8 V3 ต่อกันได้หมดเลยนะครับผมต่อกันได้หมดเลยใช้งานง่ายระบบการต่อเนี่ยตัวเนี้ย เขาเรียกว่าการต่อระหว่างเครื่องคือการ intercom intercom คือการต่อระหว่าง Bluetooth 1เครื่องไปสู่ Bluetooth อีก1เครื่องโดยที่ไม่ต้องใช้โทรศัพท์ นะครับมันจะมีแบบว่าระบบของมันใช้ในการเชื่อมต่อของมันครับมาเรามาลองกัน เรามาลองดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้จะอธิบาย นานหน่อยนะครับไหนก็ ฝากฟังกันด้วยนะครับนี่พอเปิดกล่องมาก็จะมีไปไหนละตกเนี่ย มีเปิดกล่องมาของ Vimoto Thailand นะครับเขาก็จะให้ตัวนี้มาก็คือ ตัวใบวอยนะครับ number ตัวประกันแล้วก็ซื้อจากร้าน 43 Motobike เนี่ยนะครับก็เท่ากับว่าเป็นของแท้แน่นอนนี่ก็คือเป็น คู่มือการใช้งานคร่าวๆที่อธิบายแบบง่ายๆแบบว่าเข้าใจง่ายมากๆนะครับโอเค นี่คือตัว V8 ผมจะอธิบาย V8 ก่อนนะ V8 ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับนี่ก็จะติดอยู่ข้างๆหมวกอย่างเงี้ย ติดอยู่อย่างเงี้ยข้างๆหมวกแล้วก็เวลาเรากดรับสายเราก็กดตรงนี้จึ๊ก Bluetooth ใช้อะไรบ้าง หนึ่งเลย สามารถ ฟังเพลงได้ <laughs> อันนี้จะมีความสุนทรีในการขับมอเตอร์ไซค์ นะครับแล้วก็2ก็คือการอินเตอร์คอมหากันก็คือว่าระหว่าง Bluetooth 1เครื่องไปสู่ Bluetooth 1เครื่องก็จะคุยกันในระหว่างทางเพื่อที่จะไม่หลงทางนะครับ3คือรับสายโทรศัพท์ ไม่ต้องเสียเวลาในการแบบว่าเอ้ยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมารับสายอันนี้ไม่ต้องครับ Bluetooth จำเป็นตรงนี้ด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็ จะมีอะไรบ้างข้างในนี้ค่อยๆดูกันครับอันนี้ผมเปิดกล่องให้ดูเลยนะ open box ให้ดูเลยในกล่องก็จะมีตัว นี่นะฮะเป็นถุง เกี่ยวกับเรื่องของหูฟังต่างๆนะครับลืมบอกราคาไปที่ร้านนะครับจะขาย Vimoto V6 เนี่ย 2,200 แล้วก็ Vimoto V8 2,400 นะครับติดตั้งฟรีนะครับบอกไว้ก่อนนะครับหรือถ้าให้จัดส่งเนี่ยจัดส่งฟรี EMS นะครับผม เพราะอะไรทำไมถึงคิดราคานี้เพราะว่าผมติดตั้งให้ฟรีแล้วก็ แบบ ส่งฟรี จะติดตั้งให้ดีเลยให้เนียนกริบเลยไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความแบบว่าสายขาดสายแบบสายเก็บไม่ดีไม่มีนะนี่ ในถุงก็จะมีตัวแป้นก็คืออันนี้คือตัวแป้น นะครับแป้นแล้วก็มีลำโพงตัวนี้เสียงลำโพงดีมากนะครับผมบอกเลยเสียงดังคือเอาง่ายๆ V8 ก็พิมพ์นิยมอ่ะใช้กัน ทั่วเลยอันนี้ก็จะเป็นตัว กิฟล็อกกับฐานให้แบบให้เกี่ยวกับตัวหมวกกันน็อก บางแบรนด์นะครับจะใช้เป็น 3M ซึ่งผมมองว่า 3M อ่ะ บางทีมันก็เสียวเนาะ Bluetooth เราซื้อ 2,000 กว่าบาทแล้วบางทีแบบขี่อยู่แล้วปิวอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นี่นะฮะเป็นกิฟล็อกแบบแน่นหนานะ แล้วก็จะมีตัวต่อวอลืมบอกไปตัวนี้สามารถต่อวอเนี่ยฮะเป็นสายต่อวอแดงนะ ใช่ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นอะแดปเตอร์ต่างๆนะครับไมโครโฟนนะ สำคัญนะครับไมโครโฟนอันนี้ก็จะมีสายชาร์จมาให้อีกหนึ่งอันนี่สายชาร์จนะครับ สายชาร์จจะเป็นพอร์ตแบบ USB เนี่ยครับเป็นแบบนี้ อันนี้คือพอร์ต USB แล้วก็พอร์ตเป็นตัวมือถือทั่วไปก็เป็นตัวนี้ไม่ใช่ Type C นะไม่ใช่ Type C อันนี้ก็จะเป็นตัวไมค์แบบว่าเป็นไมค์ซ่อน ให้1อัน แล้วก็เป็น ไมค์บูม อีก1อันนี่เป็นไมค์บูมนะครับโอเค ในเรื่องของ วิธีการเปิดเครื่องนะครับผมเอาคร่าวๆก่อนแล้วกันเปิดเครื่องเนี่ยเราก็กดคู่กันค้างไว้อันนี้ เดี๋ยวผมบอกปุ่มต่างๆก่อนใน Bluetooth ปุ่มต่างๆเนี่ยก็จะมีอันนี้ก็คือเพิ่มเสียงอันนี้คือลดเสียงเพิ่มเสียงมันจะเป็นบวกเห็นไหม เป็นบวก บวกแล้วก็เป็นลบอันนี้คือเพิ่มเสียงกับลดเสียงปุ่มกลางอันนี้คือถ้าใช้งานแบบเปิดเครื่องทั่วไปปุ่มกลางก็คือการกดรับสายโทรศัพท์นะครับส่วนปุ่มเล็กๆตรงนี้อันนี้ก็คือกดอินเตอร์คอมกับเพื่อนซึ่งมันต้องเชื่อมต่อกันก่อนโอเคเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง มา อันนี้ผมได้อันนี้คือ V6 V6 ก็จะ รูปทรงคนละแบบเท่คนละแบบคนละสไตล์ เห็นไหมฮะ นี่ เท่คนละสไตล์โอเคครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องเปิดเหมือนกันนะเปิดเครื่องทั้งสองอันเหมือนกันเปิดปึ๊บปึ๊บนี่กดค้างไว้ปึ๊บ เห็นไหม ก็จะมีแสงวิ่งปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอันนี้ก็จะเป็นขาเป็นน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงตัวนี้เนี่ยคือจะเป็นการหาสัญญาณแล้วโอเคนี่เหมือนกันกดเหมือนกัน คู่กันชึบ ติดไหม ติดแล้วไอ้มาแล้วครับนี่ครับน้ำเงินแดงเหมือนกันเลย เห็นไหมครับโอเค เดี๋ยวผมจะ ทำการเชื่อมต่อนะฮะถ้าเปิดเครื่องครั้งแรกเนี้ยตัวนี้เนี่ย มันจะเชื่อมกับโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ วิธีเชื่อมกับ Bluetooth พอเวลาเรากดแบบนี้แล้วเนี่ยส่วนมากนะเปิด Bluetooth ปุ๊บแล้วเราจะเชื่อมใหม่ทีเนี่ยเราจะกดปุ่มกลางตัวนี้ปุ่มเดียวเพื่อที่จะให้มันกระพริบแบบว่าน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงแล้วพอพริบเงินแดงปุ๊บเราก็กดตัวนี้ตัวหนึ่ง เพื่อที่จะหาสัญญาณมัน เห็นไหมมันจะกระพริบช้าลงแล้วเห็นไหม กระพริบช้าลงแล้วปึ๊บรอมันหาสัญญาณ รอมันหาสัญญาณทีหนึ่งแล้วพอกดอีกรอบหนึ่ง นี่เรียบร้อยอันนี้คือติดแล้วเรียบร้อย นี่นะฮะ แล้วพอเราจะเชื่อมกันปุ๊บเราจะกดตรงนี้ เห็นไหมฮะปุ่มฟ้าติดนี่ปุ่มฟ้าก็ติดเหมือนกัน เห็นไหมฮะนี่ไงเห็นไหม เห็นไหมฮะ อันเนี้ยคืออินเตอร์คอมแล้วเรียบร้อย โอเคครับผมแล้วมาต่อกันด้วยวิธีการเชื่อมมือถือกับ Bluetooth นะครับว่ายังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเราลองใหม่อีกรอบหนึ่งอันนี้ผมกดปิดไปก่อนนะครับ ปิดก็กดคู่นี้ค้างไว้นะฮะคู่ซ้ายขวาเนี่ยฮะค้างไว้ เปิดก็เหมือนกันครับค้างไว้ปึ๊บ แล้วมันก็จะเป็นเปิดอย่างนี้เห็นไหม โอเคครับ เรามาลองเชื่อม Bluetooth กันครับวิธีเชื่อมนะครับเรากดปุ่มกลางนะฮะค้างไว้ ให้มันขึ้นกระพริบ เป็นน้ำเงินแดง เห็นยังฮะ ฮะนี่ฮะน้ำเงินแดงแล้วเห็นไหมโอเคแล้วเราก็กด Bluetooth เปิด Bluetooth ในโทรศัพท์นะครับ นี่ฮะก็จะขึ้นเป็นตัว Vimoto V6 เห็นไหมฮะ โอเค ผมก็จะกดเข้าไป ตรงนี้ปึ๊บ เรียบร้อยฮะ เชื่อมเรียบร้อยครับผมนี่ เห็นไหมฮะ เชื่อมเรียบร้อยนี่นะครับเรียบร้อยอันนี้คือการเชื่อมต่อแล้วนะครับ เชื่อมต่อแล้วเรียบร้อย ครับก็ มีเท่านี้ครับวิธีใช้ เบื้องต้นพื้นฐานนะครับปิดก็อย่างนี้นะครับกดคู่กัน ปุ่มนี้กับปุ่มนี้ ปึ๊บ แล้วมันจะขึ้นแดงแป๊บหนึ่งก็ปิดชึบ เห็นไหมปิดแล้ว โอเคครับ V8 ก็เหมือนกัน นี่ครับคู่กันเลย ปึ๊บ ปิด ปิดเรียบร้อยครับโอเคครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Vimoto นะครับ V6 และ V8 นะครับราคา 2,200 และ 2,400 นะครับส่งฟรี EMS ทั่วประเทศหรือเข้ามาที่ร้าน 43 Motobike นะครับโชคชัย4 ซอย 43 ก็จะติดตั้งฟรีครับผมโอเคครับผมงั้นก็ฝากไปด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ